รู้เหมือนกันพี่
เออ แล้วบทบาทความท้าทายของบทบาทมันคืออะไรคะ
เออ
เหมือนที่ทุกคนบอกหรือเปล่าว่าคือมันมีความ comedy
ใช่ครับ คือผมก็ไม่คิดว่ามันจะ comedy ขนาดนี้ เรียกได้ว่าเบียวเลยดีกว่า
อืม
ก็คือเปิดตัวผมเอ่อ อี พี ที่สองอ่ะ
ค่ะ
เล่นเป็นตอนแรกคือไม่รู้ว่าว่ามันจะขนาดนี้ตรงที่ว่าได้เล่นเป็นอะไรอ่ะ
โอตะคุ
เออโอตาคุซูเปอร์ฮีโร่อ่ะ
เออตะคุโอตะคุเออเออ
แล้วก็ใส่ใส่หมวกกันน็อก คือผมไม่รู้มาก่อนว่ามันชุดมันจะจัดเต็มขนาดนี้
เขาเรียกหน้ากากนะ
หน้ากากหน้ากากหน้ากากไม่
เรียกหน้ากาก
หน้ากากอ๋อหมวกกันน็อกอ๋อคือหน้ากากอ๋อโอเค
เออ มันก็จะได้เห็นวอนในอีกรูปแบบหนึ่งที่คนดูไม่เคยเห็น
จะเป็นเบียวไปเลยครับ
เออ character แบบนี้
เออ
คนดูอยากเห็น
ไม่เคยเห็น
คนดูอยากเห็น
ด้วยครับพูดงี้
อ่า
แล้วมันมันต้องพูดว่ามันท้าทายจริงครับเพราะว่ามันไม่ได้แค่ comedy อย่างเดียวเพราะมันมีบางซีนที่เขาต้องต้นซีนเขา
ค่ะ
comedy แล้วเขาต้องมาดราม่าแล้วก็ต้องปิด comedy อีกมันเป็น
เออ turn มาดราม่าเออ
หลากหลาย
บทที่ไบโพล่า
คือจะบอกว่าไบโพล่าก็ไม่ได้เพราะมันมีหลายอารมณ์มาก
อารมณ์ สวิงเลย
แต่เขาทำได้ครับ
อ่
เอ
ในซีนเดียว
า
อ
ในซีนเดียวใช่
ในซีนเดียว
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
อย่างเงี้ย
จริง
มาแบบตัวต่อตัวเลยนะ
ต้องให้เลือกอ่ะ จะเอางานรุ่งหรือว่ารักรุ่งรักรุ่งนะ
เออ เออก็ส่วนใหญ่เขาเป็นความเชื่อเขาอะไร
เมื่อกี้ไม่ได้ spoil นะอุ๊ยตายแล้ว
อุ้ย
อ่ะ
หลุด
อะไร